นโยบายแบบไหนที่คนปัตตานีมองว่าใช่ที่สุดตอบโจทย์คนในพื้นที่มากที่สุดนะคะ วันนี้รถ Local Voice ของ ThaiPBS ค่ะ พาทุกท่านไปรวบรวมความหวังและเสียงสะท้อนของประชาชนที่อยากให้รัฐบาลชุดใหม่เข้ามาพัฒนาบ้านเกิด และแก้ไขปัญหาต่างๆในพื้นที่ชายแดนใต้ ติดตามจากรายงานของนักศึกษานิเทศศาสตร์ มอ ปัตตานีค่ะ
วันนี้ Local Voice ThaiPBS เดินทางลงใต้มาฟังเสียงประชาชนในพื้นที่จังหวัดปัตตานี เริ่มที่จุดแรกบริเวณร้านน้ำชาหน้ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เปิดพื้นที่รับฟังข้อเสนอเชิงนโยบายต่อการเลือกตั้ง ให้กับประชาชนและนักศึกษา ผ่านกิจกรรม เสียงในหัวคนบ้านฉัน พร้อมเลือกนโยบายที่ใช่ในการกำหนดทิศทางประเทศ
เราไปโรงพยาบาลส่วนมากคนสูงวัยเยอะ งั้นใช้เวลาในการที่ไปรอหมอนานทำให้สภาพจิตสุขภาพมันมันทรุด ต้องพิจารณาแล้วว่าพัฒนาอย่างไงให้ผู้ป่วยสูงอายุหรือไม่สูงอายุเนี่ย ทำไงไปหาหมอเนี่ยไม่ต้องรอนาน
ทุกวันนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่า ยาเสพติดพอระบาดขึ้นมาเนี่ยก็คือว่าแทนที่เราจะเอางบประมาณไปทุ่มเทเรื่องอื่นพัฒนาเรื่องอื่นในประเทศของเราเนี่ยกลับต้องเอาเงินส่วนนี้มาจัดการเรื่องนี้นะฮะและก็ทำให้มันเป็นบ่อเกิดของคอร์รัปชันของข้าราชการที่ไม่ดี
สมัยเมื่อก่อนชาวบ้านผลิตสินค้าสามารถขายได้ เดี๋ยวนี้เกษตรมันผูกขาดแล้วสัตว์การเกษตรทุกอย่าง เมื่อก่อนที่นโยบายของรัฐบาลที่บอกว่าส่งเสริมการเกษตรเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ครับ นายทุนทั้งนั้นเป็นของนายทุนเราต้องยกเลิกตรงนี้ให้ได้
ขยับมาอีกจุดค่ะ ในพื้นที่บรรยากาศตลาดกลางคืน ตลาดกรีนมาร์เก็ต ที่ล้อมไปด้วยผู้คนหลากวัย ได้ร่วมกันแลกเปลี่ยน ส่งเสียงประชาชนถึงนโยบาย และสะท้อนความเป็นผู้นำในแบบที่คนในพื้นที่ต้องการ
นโยบายของการแก้ความยากจนของชายแดนใต้ครับผม เพราะว่าผมคิดว่าภาคใต้เนี่ยมันมีแหล่ง แหล่งทองมากมายครับผมไม่ว่าจะเป็นทะเลภูเขา ซึ่งมันก็ควรที่จะเป็นเศรษฐกิจสามารถ สร้างเศรษฐกิจให้กับภาคใต้ได้ แต่ รู้สึกว่ารัฐบาล ยังเข้าไม่ถึงในส่วนนี้ครับผมอยากให้รัฐบาลเนี่ยช่วยจัดการในเรื่องนี้ด้วย
ไม่อยากจะให้ งานนะครับมันกระจุกอยู่แต่ในตัว เมืองหลวงหรือหัวเมืองอย่างเดียวนะครับ ซึ่งมองจากศักยภาพของสามจังหวัดโดยเฉพาะตัวปัตตานีเองเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะมีศักยภาพที่ที่ที่สามารถที่จะสร้างรายได้มากขึ้นถ้ารัฐมีการสนับสนุนตรงนี้นะครับ เชื่อว่าคนรุ่นใหม่นะครับเขาจะกลับมาและก็มาพัฒนาท้องถิ่นได้มากขึ้นครับ
เป็นรายได้คุ้มเหนื่อยแล้วก็เป็นตัวใช่ค่ะที่เป็นพวกรถเมล์อะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัว
มีสวัสดิการที่
เอ่อทำงานมีพื้นที่ทำงานในในพื้นที่ใกล้บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีการทำงานที่โปร่งใสแล้วก็เหมือนถ้าพูดนโยบายมาแล้วก็ต้องทำได้จริงอะไรค่ะนึกถึงประชาชนเป็นที่หนึ่ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะที่สำคัญก็คือต้องรับฟังประชาชน
ใช่
นี่ค่ะเป็นเพียงเสียงสะท้อนส่วนหนึ่งจากพื้นที่ชายแดนใต้ที่ได้ร่วมโหวตผ่านกิจกรรมเสียงในหัวคนบ้านฉัน ซึ่งสรุปภาพรวมสามอันดับแรกที่คนปัตตานีสนใจมากที่สุดนะคะ ก็คือรายได้คุ้มเหนื่อย สวัสดิการทั่วถึงล้างหนี้ตั้งหลักชีวิตใหม่ และงานดีใกล้บ้านไม่ต้องทิ้งถิ่น เพื่อส่งเสียงเหล่านี้ให้กับรัฐบาลชุดใหม่ รวมถึงความหวังที่อยากจะเห็นการแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างทั้งในระดับประเทศและระดับท้องถิ่น ที่ตอบโจทย์ต่อความต้องการของคนในพื้นที่จริงวรวรันพูลเกิดนักศึกษานิเทศศาสตร์ มอ.ปัตตานี รายงาน